ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวน้ำพุไร้สายนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีสายชาร์จนะคะ แบบนี้ให้หนึ่งชิ้นนะคะ จะมีเฉพาะสายชาร์จไม่มีตัวอะแดปเตอร์นะคะ สามารถใช้กับอะแดปเตอร์มือถือทั่วไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นกรองให้สองชิ้นนะคะ เวลาใช้งานใช้ทีละหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นถาดสำหรับเลียน้ำนะคะ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นถาดสำหรับใส่แผ่นกรองนะคะ วิธีใส่แผ่นกรองก็หมุน ตัวถาดออกมานะคะ แล้วก็วางแผ่นกรอง เข้าไปตรงนี้ แล้วก็วางกลับเข้าไปให้ตรงล็อกนะคะ นะเดี๋ยว ด้านในนะคะจะเราเอ่อเขาจะติดปั๊มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฟองน้ำตรงนี้ไม่ต้องแกะออกนะคะ จะเป็นตัวช่วยกรองขนช่วยกรอง ฝุ่นนะคะ ไม่ให้เข้าไปในปั๊มอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปนะคะ วิธีเปิดใช้งานนะคะ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะคะ อันนี้จะเป็นโหมดเซ็นเซอร์นะคะ ที่ตัวเครื่องจะทำงานเฉพาะเวลาที่น้องเข้ามาใกล้นะคะ เซ็นเซอร์จะมีด้านหน้าตรงนี้นะคะ แบบนี้ พอเวลาที่น้องแมวน้องหมาเข้ามาใกล้บริเวณด้านหน้าเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ ตัวน้ำพุก็จะทำงานนะคะ พอน้องออกมาจากบริเวณเซ็นเซอร์ตรงนี้ ตัวเครื่องก็จะหยุดทำงานนะคะ อันนี้จะเป็นโหมดเซ็นเซอร์นะคะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดให้เป็น น้ำพุไหลตลอดเวลานะคะ เราก็กดค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะคะ ตอนนี้น้ำพุก็จะไหลตลอดเวลานะคะ ถ้าเราต้องการปิดเครื่องก็กดค้างไว้นะคะ จนไฟข้างหน้าดับนะคะ แบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ